สวัสดีครับกับผมนายนรินทร์ศรีโยธีนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ก็ได้นำเสนอเรื่องการส่งข้อมูลออกพอร์ตแบบไบต์และแบบบิตไปนะครับ ก็ต่อมาก็สิ่งที่เราต้องเรียนรู้ต่อมาก็คือในไมโครคอนโทรลเลอร์ก็คือ timer counter นะครับ ก็จะเสนอเรื่อง timer counter นะครับ timer counter นะครับ ก็ เป็นคล้ายๆกับ delay ครับ แต่ก็จะแม่นยำกว่าครับในการหน่วงเวลานะครับ ครับ timer counter นะครับ ก็เป็นฟังก์ชันพิเศษของ MC51 นะครับ ที่ใช้งานเกี่ยวข้องกับเวลานะครับ ซึ่งต้องการความแม่นยำสูง เช่น การหน่วงเวลา การนับความถี่ รวมถึงการ interrupt และการสื่อสารผ่านพอร์ตอนุกรมด้วยงานเหล่านี้จึงจำเป็นต้องมี timer และ counter นะครับ timer นะครับ เป็นวงจรนับ ซึ่งเป็นฮาร์ดแวร์ที่อยู่ภายในชิป MC51 นะครับ โดย MC51 นี้จะมี timer อยู่ 2 ชุดคือ timer 0 และก็ timer 1 timer มีโหมดการทำงานทั้งหมด 4 โหมด โดยสามารถควบคุมการทำงานผ่าน <coughs> Register Timer Counter Control ได้นะครับ แล้วก็กำหนดโหมดของ timer ก็คือก็จะมีโหมด 0 ผ่านโหมด timer counter mode นะครับ ซึ่ง register ทั้งสองตัวนี้ก็จะเป็น register ที่สำคัญต่อ timer แล้วก็ counter เป็นอย่างมากนะครับ ตัวแรกนะครับเราก็จะมาศึกษาเรื่อง register TCON นะครับ นี่ก็คือ timer counter control register นะครับ ซึ่งจากตารางนะครับ ก็มาดูตรงที่ TC0N.7 นะครับเราก็มาดูที่ TF1 นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะทำหน้าที่เป็น flag ซึ่งมีสถานะ logic 1นะครับ เมื่อนับเกินค่า overflow ที่ timer 1 ส่วนตัวถัดมานะครับ TR1 TCON C TCON เรียกว่า TCON ผมเรียกว่า TCON 6 นะครับ timer 1 run control bit นะครับ ก็เป็นบิตที่ควบคุมการทำงานของ timer 1 นะครับ โดยถ้ามีการเซตที่บิตนี้ให้เป็น logic 1 จะควบคุมให้ timer 1 เริ่มทำงาน และถ้าให้บิตนี้เป็น logic 0 นะครับ ก็จะทำให้การควบคุมที่ timer 1 หยุดทำงานครับ ต่อมานะครับที่ TF0 นะครับหรือ TCON5 Timer Overflow Flag นะครับ ก็จะทำหน้าที่ เป็น flag ซึ่งแสดงสถานะ logic เป็น1นะครับเมื่อเกิดค่าที่นับเกิน overflow ที่ timer 0และจะกระโดดไปทำโปรแกรมการตอบสนองการ interrupt ซึ่งอยู่ภายในตำแหน่งเริ่มต้นที่ address 00BH ของหน่วยความจำโปรแกรม ซึ่งบิตนี้ก็จะถูกเคลียร์ให้เป็น0โดยอัตโนมัตินะครับ โดยทางฮาร์ดแวร์นะครับผม ต่อมานะครับที่ timer TR0 หรือ TCON4 นะครับ หรือ timer run control bit ก็จะเป็นบิตที่ควบคุมการทำงานของ timer 0 โดยถ้าทำการเซตที่บิตนี้นะครับให้เป็น logic 1ก็จะสามารถควบคุมให้ timer 0 เริ่มทำงาน และถ้าทำการเคลียร์บิตนี้นะครับ ก็ จะเป็นสถานะ logic 0 ก็จะทำให้ควบคุม timer 0 หยุดทำงานนะครับ ฝั่งนี้นะครับ TCON 4 ถึง TCON 7ก็จะเป็นการทำงานของ timer นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ก็ จะเป็นการทำงานของ interrupt นะครับเมื่อ IE1 มีค่าเป็น 1 นะครับ interrupt จากภายนอกที่ขา INT1 และ จะมีค่าเป็น 0 นะครับ ก็คือเมื่อประมวล interrupt เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนถัดมานะครับที่ขา IT1 นะครับ ก็จะเป็นใช้กำหนดสัญญาณ interrupt จากขาภายนอก INT1 ถ้ากำหนดให้ค่าเป็น 0 นะครับ ก็จะเกิดการ interrupt เมื่อมีสัญญาณขอบขาลง แต่ถ้าเมื่อเรากำหนดให้ค่าเป็น 1 นะครับ ก็จะมีการ interrupt เมื่อ สัญญาณขอบขาขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวถัดมานะครับที่ ICON 1 นะครับ หรือ TIE0 นะครับ ถ้ามีค่าเป็น 1 ก็ต่อเมื่อมีการ interrupt จากภายนอกนะครับ ที่ขา INT0 จะมีค่าเป็น 0 นะครับ เมื่อมีการประมวลผล interrupt เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับ IT0 ใช้กำหนดสัญลักษณ์ ลักษณะสัญญาณ interrupt จากภายนอกนะครับ INT0 ถ้ากำหนดให้มีค่าเป็น 0 จะเกิดการ interrupt เมื่อมีสัญญาณขอบขาลง แต่ถ้ามีค่าเป็น 1 จะเกิดการ interrupt เมื่อมีการสัญญาณขอบขาขึ้นนะครับ ถัดมานะครับเป็น timer counter นะครับ ก็เป็น TMOD หรือ T mode นะครับ ก็ timer counter mode control register นะครับ ก็จะมี timer ที่เป็น timer 1 และ timer 0 นะครับ แล้วก็จะมาศึกษาตามตารางดังนี้นะครับ gate นะครับก็ใช้เลือก วิธีปิดเปิด timer ถ้าให้ค่า logic 0 เป็น gate 0 นะครับ gate เท่ากับ 0 ก็จะเป็นการกำหนดให้สถานะของบิตนี้เป็น logic 0 นะครับ จะทำให้ timer 0 วงเล็บ timer 1 ทำงาน โดยควบคุมจากบิต TR0 วงเล็บ TR1 ใน register TCON ซึ่งเป็นการควบคุมทางซอฟต์แวร์นะครับผม ต่อมานะครับ ถ้าให้ gate เท่ากับ 1 ก็จะเป็นการให้สถานะของบิตนี้มีค่าเป็น logic 1 จะทำให้ timer 0 แล้วก็ timer 1 ทำงาน timer 0 วงเล็บ timer 1 ทำงานนะครับ โดยจะควบคุมจากภายนอกที่ขา interrupt INTO T0 ในวงเล็บ INT1 ของขาไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ซึ่งจะเป็นการควบคุมทางฮาร์ดแวร์ ต่อมานะครับ C/T นะครับ Timer or Counter Selector เป็นการกำหนดฟังก์ชันการทำงานของ timer นะครับ โดยการกำหนดสถานะ logic ของบิตนี้ โดยเลือกว่าจะให้เป็น counter หรือ timer หากกำหนดให้สถานะ logic เป็น0นะครับ ก็จะเป็นการเลือกให้เป็นสถานะ timer นะครับ ถ้า ส่วนมาก timer นะครับ ก็จะเป็นตัว ของการตัวตั้งเวลานะครับ โดยใช้พวกสัญญาณนาฬิกาจากภายในตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นั่นเองนะครับ และถ้าเรากำหนดให้เป็น บิต1นะครับ ก็จะเกิดการกำหนดการนับ counter counter ก็คือการนับขึ้นนับลงนะครับ โดยให้มีการรับสัญญาณจาก input ภายนอกที่ขา T0 และขา T1 ครับ นี่ก็จะเป็น วงจรของ timer counter นะครับ สมมติถ้าผมป้อน 1 เข้าไปนะครับ ป้อน 1 นะครับ ออกมาตัวนี้ก็ต้องเป็น 0 นะครับเพราะว่าเจอ gate not gate เข้าไปนะครับ เมื่อโดนสถานะ OR ถ้าสมมติขานี้เป็น 0 ครับ โดนสถานะ OR logic ออกมาก็ต้องจะเป็น 0 นะครับ เมื่อ ถ้าเราป้อน TR 0เท่ากับ 0 TRX ตัวนี้ เท่ากับ 0 แน่นอนครับเท่ากับ 1 ก่อนนะครับ เท่ากับ 1 แน่นอนครับ 1 and 1 ก็ต้องได้ 1 นะครับ สถานะก็จะเป็น 1 ส่วนถ้า ส่วนถ้าผมป้อนสถานะตรงนี้เป็น0นะครับ ตรงนี้ เป็น0นะครับ ออกมาก็จะเป็น1ตรงนี้ก็จะเป็น0 0 อ1ก็จะได้1นะครับ แต่ถ้าป้อนตรงนี้เป็น0ครับออกมาก็จะได้0ก็จะทำให้ เคาน์เตอร์ทำงานนะครับ ถัดไปนะครับ Register T Mode Timer Counter Control Register นะครับ ที่ M1 M1 เนี่ยก็จะมี M1 แล้วก็ M0 นะครับ ก็เป็นโหมด Selector bit เป็นการกำหนดให้โหมดการทำงานของ Counter และ Timer ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็น 4 โหมดด้วยกันนะก็คือโหมด 0 โหมด 1 โหมด 2 แล้วก็โหมด 3 ซึ่งจะอธิบายในลำดับถัดไปนะครับ ครับนี่ก็คือ M1 M0 นะครับ ถ้าให้สถานะ logic เป็น เยี่ยงนี้นะครับสถานะ logic เป็นอย่างนี้ 0 0 นะครับ ก็จะเป็น 0 นะครับ ถ้า M1 เป็น 0 M0 เป็น 0 ก็จะเป็นสถานะโหมด 0 นะครับ ก็จะเป็นการทำงานที่ 8 บิต timer counter นะครับ กับ 5 บิต per scalar นะครับ ก็รวมแล้วก็ บิตโหมด 0 นี้ก็จะทำงาน เป็น timer ขนาด 13 บิตนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ถ้า M1 เป็น 0 M0 เป็น 1 ก็จะทำงานที่โหมด 1 นะครับ ก็จะทำงานเป็น timer counter นะครับ 16 บิต แล้วก็ ถ้า M1 เป็น 1 M0 เป็น 0 นะครับ ก็จะเป็นโหมด 2 นะครับ จะทำงานเป็น timer ขนาด 8 บิตนะครับ reload timer counter ก็คือ จะมีค่า reload ค่าใหม่โดยอัตโนมัติ auto reload สังเกตว่าบิต 3 โหมด 3 จะมี ทั้งหมด 2 อย่างนะครับ ก็คือจะแยกการทำงานระหว่าง timer 0 แล้วก็ timer 1 นะครับ timer counter นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการหาค่าเวลาใน max cycle นะครับ ซึ่งการทำงานของตัวจับเวลาโหมดต่างๆ ใช้สัญญาณนาฬิกาภายในตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ ค่าเวลาเริ่มต้นในการนับหรือตั้งเวลาอยู่ใน register นะครับ THX หรือ TLX แล้วก็จะเพิ่มค่าขึ้นทุกครั้งของการนับ โดย 1 ครั้งของการนับคือการเพิ่มค่า1 Maxi Cycle ความสัญญาณความถี่นาฬิกา หารด้วย 12 เพราะฉะนั้นการนับค่าการนับ จะต้องคำนึงถึงความถี่ของคริสตัลนะครับ ที่นำมาใช้ด้วยนะครับผม เราก็จะสามารถหาเวลาใน1 Maxi Cycle ได้ดังนี้นะครับสมมตินะครับให้ได้คริสตัลนะครับ XTL เท่ากับ 12 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ก็คือ 12 ก็คือมาเข้าสู่ MC คูณ 12 หารด้วย M คูณด้วย ตัวนี้ครับ นี่ก็คือความถี่นะครับก็คูณด้วย แร่คริสตัลนะครับ ก็จะได้ค่าออกมาเป็น1 microsec ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ครับเป็นตารางการทำงานของ timer counter นะครับ ก็จะเป็นโหมด0ถึง3โหมด0ถึง3นะครับ ก็จะเป็นที่ timer 0 timer 1 counter 0 counter 1ตัวอย่างเช่นถ้าจะนำค่าไปใช้นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นเลขฐาน 16สมมติเอา timer 1นะครับ ฟังก์ชันจะใช้โหมด1เงี้ยครับ เราก็จะเป็น 0x 10 นะครับ สมมติถ้าจะใช้โหมด 0 ก็จะเป็น 0x 00 ก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดู วงจรเลยนะครับ วงจรนี้นะครับ ก็จะเป็น วงจร ในการใช้ timer นะครับหน่วงเวลา 1 มิลลิวินาทีนะครับ เป็นวงจรที่ใช้ timer หน่วงเวลา 1 มิลลิวินาทีนะครับผม ซึ่ง การใช้ timer หน่วงเวลานะครับ จะมีความเที่ยงตรงสูงกว่าการหน่วงเวลาแบบธรรมดานะครับ โปรแกรมนี้นะครับจะทำงานที่ P2.0 นะครับ เป็นบิตที่ใช้ในการส่งสัญญาณพันนะครับ ออกมาจากไมโครคอนโทรลเลอร์โดยใช้ออสซิโลสโคป วัดสัญญาณที่สร้างขึ้นนะครับ โดยเลือกอุปกรณ์ออสซิโลสโคปตัวนี้ครับ จากเครื่องมือ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จากเครื่องมือตัวนี้ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ครับ หลักการทำงานนะครับก็คือ1 maxi cycle อย่างที่บอกครับก็คือหารด้วยสัญญาณนาฬิกา 12 ลูก ในโปรแกรม Proteus นะครับ ก็จะใช้สัญญาณนาฬิกานะครับ 12 เมกะเฮิรตซ์ดังนั้น maxi cycle ของ MCS-5 จะใช้เวลาเท่ากับ 12 นะครับ หารด้วย 12 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งเท่ากับ 1 ไมโครวินาทีหรือ 1 microsec นั่นเองนะครับ ดังนั้นเมื่อต้องการสร้างสัญญาณพัลส์1มิลลิวินาทีนะครับ จะต้องใช้เวลาทั้งหมดเท่ากับ 1 มิลลิหารด้วย 1 microsec ก็เท่ากับ 1 maxi cycle นะครับ ค่าที่เราสามารถนับสูงสุดได้ก็คือ ก่อนที่จะเกิดค่า overflow ก็คือ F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  S นะครับ เมื่อเลือกใช้ timer ขนาด 16 บิต ซึ่ง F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  S นะครับ นี่ก็คือค่า ที่เท่ากับ 65535 ดังนั้นสามารถคำนวณเลขที่กำหนดค่า timer ตอนเริ่มต้นได้จาก 65535 ลบด้วย 1,000 นะครับ ก็จะเท่ากับ 64535 ซึ่งมีค่าเท่ากับ FC17H นะครับ เป็นค่าเริ่มต้น เราจึง แบ่งบิตสูงและบิตต่ำได้นะครับ เดี๋ยวก็จะแสดงให้ดูนะครับว่า ถ้ากดไป <coughs> นี่ครับ ก็จะเป็นการแสดงใน 1 millisecond พอดีครับ ซึ่งเป็นการแสดงความเที่ยงตรง ของการใช้ timer นะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูโค้ดกันเลยครับ <coughs> นี่นะครับ ก็ประกาศ library นะครับ ทำงานของ IC MCS 8951 นะครับ จากนั้นก็ประกาศ void delay นะ ก็ประกาศ void delay ธรรมดา ผิดอันครับ ขอโทษครับ นี่ครับโค้ดนะครับ ก็ประกาศ library AT89 x51s นะครับ แล้วก็ จากนั้นเราก็มาประกาศกำหนด ตัวแปรบิตนะครับ โดยให้ root แทนบิต p 2.0 นะครับ แล้วก็มาประกาศ void millisec นะครับ ก็คือให้ทำงาน ของตัวนี้นะครับ ts1 นะครับ ก็คือการโหลดค่า FCS ไปที่บิต0ของ timer 1นะครับ TL 1 ก็คือ การโหลดค่า 17S ไปที่บิตต่ำของ timer 1 ส่วน TR เท่ากับ 1 นะครับ ก็คือการสั่งให้ timer 1 เริ่มนับนะครับ จากนั้นก็การตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบ โดยให้ overflow ของ timer ตรวจสอบ overflow ของ timer 1 นะครับ จากนั้น TS 1 เท่ากับ 0 ก็คือการเคลียร์บิต overflow นะครับ แล้วก็ TR 1 เท่ากับ 0 ก็คือการหยุดนับนะครับ เราก็มาดูในฟังก์ชัน main หลักนะครับ TMOD เท่ากับ 0x10 ตัวนี้ก็คือ 0x10 ก็คือให้ทำงานที่ timer 1ดังที่แสดงในตารางนะครับ แล้วก็ให้โค้ดเท่ากับ0นะครับ จากนั้นก็ให้วนลูปแบบไม่รู้จบนะครับ ก็เรียกประกาศ เรียกฟังก์ชัน reset มาใช้นะครับ แล้วก็ให้สัญญาณพันของดิจิตอลตรงข้ามกับ ปัจจุบันนะครับ ก็จะนี่ก็โค้ดก็จะประมาณนี้ครับนี่ก็จะเป็นการลักษณะการทำงานของ timer นะครับ ก็หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับ ก็ timer ยังไม่มีวิทยายุทธยังไม่ถึงขั้นล้ำเลิศเท่าไหร่ ก็ขอขอบคุณครับ